สวัสดีครับ ผมเน่งนะจากช่องโคนันเกมเมอร์นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณสาวกชาว Free Fire นะฮะ ที่ให้การตอบรับกับรายการ Free Fire Snapdragon Pro Series Season สอง เป็นอย่างดีนะครับผมนะ แต่ความสนุกสุดมันยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ยังเหลือการแข่งขันอีก เก้า วันนะ ยังไงก็ต้องฝากแฟนๆชาว Free Fire นะฮะ ช่วยให้กำลังใจทีมไทยทั้ง ห้า ทีมด้วยนะครับผมนะ แล้ววันนี้ผมมีไฮไลท์จากการแข่งขันของสัปดาห์แรกนะครับ ชอบช็อตไหนคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผม
ทีมแฟดจบอันดับหกเก้าคิวเหมือนกันนะสำหรับ
เอ้ยพูดดีๆนะโทษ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 
E Arena
เดี๋ยวปิดไมค์พี่ตังแป๊บ
นี่เป็นอีกหนึ่งทีมที่ตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือว่า
เดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิด เฮ้ย
ก่อนหน้านี้ที่เขาคัดเลือกมานะครับสำหรับ E Arena นะ
โอ้โหละเอียดจัดปักไอ้วอลหลังด้วย
จบมาในอันดับที่ศูนย์นะครับ หลายคนเนี่ยไปเป็นห่วงเขาว่าประสบการณ์จะเพียงพอหรือเปล่าในการเล่นกับทีมแบบนี้แล้วออกัสเอาไปสองตัวแล้วครับอีวอฟินิกมาตรงนี้เหมือนกันเลยกลายเป็นว่าเก็บทางด้านชัดอัพแถมมาด้วยนี่มีไปขโมยคิวตรงนี้มาครับยอมไม่ทางด้าน
ละเอียดออกเอาไอ้วอลสิบสี่ปาดสาโอ้โหละเอียดจั ด ละเอียดจัด แต่มีคนดาวไปหนึ่งคน เอากันว่าไงไปวอลก่อนหนึ่งลูกไอ้น้อง
อี เอ็กซ์ พีเนี่ยเป็นหน้าอีวอฟินิกครับขออภัยเก็บ
ครับ ชุบเพื่อน
เอ็ม ดี เอชได้แล้วแปะคิวลงไปเอ็ม
ชุบเพื่อนเปิดกองไฟปั๊บ
ดี เอช จบที่อันดับที่ห้า
ไม่ทันไม่ไหว
เอาละฮะแล้วมีอี
ต้องปล่อย
เอ็กซ์ พี ไปยิงใส่ชัดอัพเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้เหลือสี่ทีมสิบชีวิตนะฮะในแผนที่ก็นิกมากาแล็กซี่จบสี่ครับยังลากมาจนถึงที่สี่ได้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับเกมแรกของไทยแลนด์นะครับ
ไปวอ นับ หนีมาจบสี่ไปแล้ว ปั๊บก็ไปแปดสิบสี่ปั๊บ ขออนุญาตปรับแล้วกัน
ครับ
เนี่ยพอดีเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อเอาละอี
รอวงครับโอ้โหละเอียดจัดว่ะไม่รีบเข้าด้วยมีหินอยู่โอ้ยลมยิงมาเปิดกองไฟโอ้โห
เอ็กซ์ พีตัวสุดท้ายครับยิงสวนออกัสมาเจ็บๆเลย
ยืนกันสามมุมแล้วฝั่งยูโรฟินิกเลยที่จะเข้าวงช้ากว่าอีกแล้วนะครับกลายว่าทางด้านโปเตเต้ไปยิงคอป้าให้ก่อนครับยูโรฟินิกโมชิตรงนี้ยังไม่สามารถถูกชุบขึ้นมาได้ครับแต่ว่าทางด้านโจราคอนคูก็พยายามที่จะเล่นอยู่ทางด้านหน้าโมชิ
timing ดีจัด มับเข้าไปเรียบร้อยโอ้โหอย่างคม เรียบเรียบร้อยเอกแพนนะครับเรียบร้อยเดอะกดคูณลาดไปโมชิดาวไปแต่ก็ยังไม่ชุบเหลือคูณเอวอเหลือสามยิงใบ
eliminate ออกไปก่อนครับตอนนี้ไม่มีตัว sniper แล้วครับออเรดี้ก็น็อกดาวน์เพโซนไปเหมือนกันโปเตเต้เก็บออเรดี้ตรงนี้ไปแล้วแล้วเหลือแค่ทางด้านกอนคูคนเดียว
เอาเลดี้น็อกดาวน์ครับนะอย่าน็อกดาวน์เพโซนนะดาววงโปเตเต้เก็บคิวไปได้แล้วเหลือสามสอง แล้วโจนั้นหนึ่งเดอะคูดเอาไงสิบเอ็ดคิวเลยนะในสาม
จู่ๆก็ไม่ใส่สะอาดแล้วเป็น
โอ
คิวนี้กำระเบิด้
งงตัวเอง
ไม่น่าไปทักไปทาย
มา กลางหัว
โอ้โ
ไปเจิมแล้วตรง
ไป
ห
นี้เหลือแค่รีเวิร์กก็คู่คนเดียวแต่ไม่ได้มาแปด kill แล้วเรียบร้อยเลยครับอีอารีนาครับ
cancel ไปปาดโอ้โหอย่างคมเอียรีน่า
Booyah แรกของไทยแลนด์
จังหวะที่แกเลือกที่จะเข้าวงช้าตรงนั้นแหละครับแล้วก็เสียตัวโมชิไปด้วยมันไม่มีตัวที่ cover ให้นะพอเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้าเรื่อยๆเข้าวงเรื่อยๆเนี่ย
อะไรอย่างตึง โอ้โหตึงจัด
มันกลายเป็นว่า รีวอฟินิกครับ
โอ้โหยืนยิงฟรีๆแต่ว่าเนี่ยครับจังหวะเขาวงแอ็กแท็กออราวอ้อมด้านหลังมาแล้วคานอยู่ฮะไม่ยอมกันฮะไม่ยอมครับ
อยากเฮ้ยแล้วถ้า ถ้าเกิดชัดอัพมันได้ Booyah ขึ้นมานี่เดือด
โอ้โหเดือดเหมือนกันแล้วปล่อยเขาโอ้ดูดิ เหยียบหัวกันแล้วนั่นน่ะ
ไม่เห็นเหรอ
โอ้เห็นแล้วแหละมันต้องเห็นแล้วบังคับเห็นนะฮะตรงนี้
โอเค และกลางไอวอลมาแบบนี้เข้ามาริมฝั่งโขงเป็นเอเลนาที่จบสี่ไปก่อนแสดงว่า
เดียวจบสี่ เรียบร้อย
อี เอ็กซ์ พี ยังไม่จบยังเหลือคนสุดท้ายครับยิงตรงนั้นยังไม่เคลียร์เลยที่เขาไปเล่นกับทางด้านโฟกี้แล้วแล้วกลายเป็นทางด้านของเอ็กแพน
โวแชมป์ว่ะ
อี เอ็กซ์ พี จบสามไปก่อนหนึ่งสองไปก่อนทีมไทยและอีโวฟินิกไม่พลาดสิบสี่
เฮ้ย
อย่างสแตน
ดี
โอ
ไอ้โวต้ตังมาเลย
แล้วทีมไทยทำผลงานได้ดี
ตา
ตังโดนโดนเลยตังอ่ะ
ทุกทีมเลยครับ มาแล้วด้วยอามีสโมกมานะครับ
มี เอ็ม เจ็ดเก้า ด้วย
ครับ
เปิดเปิด
แล้วทูฟาสเซต เกรเนต รอดูแล้วในมือมีซองชาร์จบัตเตอร์อยู่ด้วยครับและเคโลโลมี
อุ้ยเจ็บแล้วนะน่ะ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับเดี๋ยวยัดมาสกายเลอร์ผ่านหน้าไปยังไม่โดนใครครับโอ้ยพี่เล่นดีเหลือเกินครับ
โหเล่นเหนียวโหเล่นดีอ่ะพี่
โฟกี้ หาพื้นที่เล่นอยู่ก็ไม่รีบไม่ร้อนทูฟ้าเซระเบิดมา
เอ็กแพนอ่ะ ปีหน้าผมว่าเขาเขาพัฒนากว่านี้เยอะแน่เลย
ยังไม่มีใครน็อกแล้วมี อี เอ็ก พี น็อกไปแล้วครับแอคแท็กออรามาเดือดครับตรงนี้ขยับชิดเข้าวงมาแล้วน็อกไปได้อีกหนึ่งครับเกโรโดกด
โอ้โห
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยัดลงไปโฟกี้ม้วนอยู่แล้วยิงน็อกดาวไปเหลือคนเดียวก็
อือหือ
อี เอ็ก พี ด้านหลังแล้วช่วยกันเป็นแอคแท็กออราวเท่ากับสามเกมตอนนี้ไทยแลนด์ล้วนๆเลยครับ
เอาว่ะ แชมป์ว่ะ
ก็บอกแล้วว่าจะได้สัมภาษณ์ทุกเกมนะฮะสุดท้ายก็
ใช้สามเหลือง
ไทยสามทีมกิโรโล
เป็นตั้งแต่ออราวครับด้วยจำนวนพื้นที่ที่ดีกว่าจริง
ตัวตึง
ๆ ครับ ได้เข้านี้ก็มีโอกาสจะหยิบชิ้นตามมันเหมือนกันครับ จะได้สัมภาษณ์ทีมไทยหรือเปล่ารอบนี้เป็นนาน่าโปเตเต้ที่ยิงตัวชิ้นไปได้ก่อนครับ
โอ้โห
ต้องรับศึกสองด้านครับตัวทางด้านเอรีนาแต่ยิงตรงนี้แล้วเก็บที่แปดจบอันดับสามไปได้คมเหลือเกินครับพี่มิตร
จากแบบตายเหลือคนสองคนนะจากเหลือจากเหลือคนเดียวอ่ะดูดิ
อ่าแล้วชิดบ้านมาแล้วก็ เอส
โอ้
ดี เอส
ไอ้เหี้ย
โห
ครับ
แม่งโคตรเอาเลย
เป็นการเล่น สี่ต่อ สี่ ซึ่งเอาจริงๆนะ วงบริเวณตรงนี้เนี่ยเราเห็นตั้งแต่รอบคัดเลือกและ E Arena เล่นดีมากเลยครับ
เอรีนาไหม
แล้วโอ้โหสแปมระเบิดไปแล้ว
เยลีน่าเล่นแบบนี้ดีจัดเลย
เจ็บ
ออปชั่นมาตรงนี้ลิมิตล่วงมาแล้วออกัสเหลือ สอง คนกับโปเตเต้ทางด้านของบาร่า headshot ไปแล้วเรียบร้อยครับ เอ ดี เอส ครับมาคว้า Booyah ตรงนี้ไปแล้วครับ
เยลีน่าเล่นแบบนี้ดีมากเลยนะตั้งแต่ตั้งแต่ลีกไทยแล้วนะ
เกมแรกที่ไม่มีโอกาสได้สัมภาษณ์ทีมไทยนะครับแต่ว่าเอรีนาจบอันดับที่สอง
โนพี่เนาะ
ใช่
ถือว่ายังดีอยู่แต่นี่ครับ
อารีน่าเล่นลีกลีกเนี้ยเก่ง
ถ้า
เอ ดีเอส
มากจากเหลือคนเดียวอ่ะ
วงมาโซนนี้นะ
Booyah ครับ
ถ้าวงมาโซนนี้คือ
Booyah แรกที่ไม่ใช่ทีมไทยในทัวร์นาเมนต์ Snapdragon Pro Series รอบนี้ครับ
โมโซนนี้อารีน่ากินนิ่ม ตลอดเลย สังเกตหลายทีแล้ว
เป็นหอคอยและอยู่กันเป็นสามคนคือนายหนังเลยที่คนละทีมนะครับแล้ว
ยิงไอ้วอลเราแล้วเลือดเราเต็มเหรอ
โอ้
หล่นลงมาหล่นมาหอคอยแบบนี้ก็
ไม่เลือดเลือดไอ้วอลเต็มไงไอ้วอลก็
เฮ้ยใช่เห
เป็นเป้า
จะไม่แตก
รอ
เรียบร้อยเลยเป็นนาราจาที่เก็บได้เซน
ใช่ใช่
เกรียนยังวะ
ไนก็เก็บมาได้ห้าอีเหมือนกันบวกกับคะแนนอันดับตอนนี้นี่พวกเขาไม่น้อยหน้าใครครับ
แต่ถ้าไม่มี skill ไอ้วอลก็แตกแล้วผมว่า
โอ้แล้วตอนนี้
ทางเดียว
เดี๋ยว
ถ้าให้
ที่จะเจาะได้คือ
นะหมายถึงยิงไอ้วอลแล้วไอ้วอลเลือดเต็มแล้วเราก็เลือดเต็มเหรอ
ดูคือ EVOS Phoenix มีความเป็นไปได้สูงที่จะเก็บ Booyah นะครับสาม
ไม่เลือดเลือดเราไม่เต็ม
player ของพวกเขา
แต่เลือดไอ้วอลเต็ม
ส่วนนิกมาจำเป็นต้องลงจากป้อมปราการแล้ว
ใช่
ใช่เหรอพี่
ก็กัน
ถ้ากดเซมนายได้ก่อน
ก็กันสามคนช่วยเจาะไง
มีสิทธิ์ที่จะเป็น EVOS
ถ้าบาเลตสองก็บอกเจาะไอ้วอลลูกเดียวไม่แตกนะ
แชมป์สุดๆเลย
แล้วลงไปแล้วหนึ่งไม่ไหวแล้วครับสต็อปตรงนี้
อืม โอ้ยดีจัดอ่ะ
ลงไปก็ยังรอดอยู่อ่ะแล้วกลายเป็นว่าลงสำเร็จ
โอ้ไอดิว โอ้โห
โอ้โหโดดไม่ดี
แล้วลงมาเหยียบ ice wall พอดีครับ
ไอเดียวโดดโดดโดดไม่ดีโดดติดไอ้วอล
คือจะลงให้มันใต้ ice wall คือกลาง ice wall กันไว้แล้วเพื่อให้ดิวเนี่ยกระโดดลงมาแล้วมันได้
งั้นรอดนะน่ะ
ice wall บังพอดีแต่กลายว่าไปเหยียบ ice wall ตรงนั้นพอดีแล้วไม่พลาดเลยครับตอนนี้วัวฟินิกกำลังจะเล่นกับเซมนายตรงนี้แล้วไล่กดไล่ตบไล่ตีกันมาโอ้
โหไรชีแม่งคมจัดเลยเฮีย ไอชีนี่บ้าคลั่ง
เล็งแล้วมัน
โหบอกเลย
จัดเลยนะ
เล็งแล้วมันไม่มันไม่ได้มีข้อดีอย่างไงนะ
ว่ามันไม่ไหวจริงกับตัวเซมนายเหลือแค่คนเดียวอีกหนึ่งครั้งกับเซนโอพีก็เหลือแค่รอจังหวะที่จะเฉลิมฉลอง Booyah เลยครับ
ก็ดูดิเหลี่ยมซ้ายไม่เล่นน่ะขวาตลอด ขวาตลอดอะครับไม่มีซ้ายเลยนอกวงถึงแม้จะออกนอกวงก็ขวาซ้ายไม่ได้เพราะเดี๋ยวโดนน้ำพิษโมด่า
อะไรครับน้อง
มีคำคมให้ให้คนดูไหม
มิดโกนไปชี้ฮาเลย
เอ่อดุดันครับ
มันไม่ครบป่ะดิมันต้องมันต้องมาอีกดิ
ดุดันไม่เกรงใจใครดิ
เออเอาใหม่เอาใหม่ดุดันไม่เกรงใจใคร
Ford Ranger Ranger
EVOS Phoenix ดุดันไม่เกรงใจใคร EVOS Phoenix เอา
เออพูดหน่อยพูดหน่อย
อ่า
ไม่
เออโจการด้วย
ไม่อีวอฟินิกก่อนอีวอต้องพูดว่าอีวอฟินิกก่อน
EVOS Phoenix
อ่าอีโอฟินิกดุดันไม่เกรงใจ
มันเอามาจากไหนวะพี่ไอ้ดูหนังไม่เก่งใจใครเนี่ย
ซักผ้าไง
โอ้พี่
ซึ่งเป็นสไตล์
พี่พี่ไป
ฮะ
การเล่นของพวกเขาจริง
อยู่ไหนมาวะพี่โคนัน
ใช่ใช่ใช่
นักพากย์อะไรวะ
ๆเราเรามองทีมไหนน่ากลัวบ้างไหมในทัวร์นี้
โอ้ ไอคนดูส่งลิงก์ให้พี่โคนันดูหน่อยดิ
กูไม่รู้ว่ะเดี๋ยวนะกูหาเลย
ทุกทีมครับ
แต่เนาะ
เกิดได้คะแนนอันดับกับคะแนนคิวตรงนี้ตัวโมชิ
นับ
ไล่เคาะไล่ตบไล่ตีแล้วของเซมนายอยู่แต่เซมนายจำนวนคนเยอะแต่ถ้าเกิดโดนสักเม็ดหนึ่งเอาสักเม็ดหนึ่งขยับมาสักเม็ดหนึ่งแล้วไต่
นับ นับ นับอือ ปับ แมนแมนหน่อยชี้
ice wall กันดีแล้วเกินโมชิบอกยิงยังไงก็ไม่โดนแล้วโจน่ารับหน้าที่รับการต่อสู้ในระยะประชิดครับ
มาเด็ skill การระเบิดโจ้ปั๊บโอ้โหสวยจัดเปิดได้ดี เอซิจบ
เอซิไปแล้วฮะจบไปครับ
หกไปแล้ว
โอ้โหแล้วโมชิสแปม
มา
โอ้ยนี่เล่นสไนจริงๆใช่ไหมเนี่ยสองนัดเก็บเอาแล้วก็แล้วโจนะอยู่ตรงนี้ มีกองไฟยิงอยู่ แล้วคนเดียวเหลืออีกตัวเดียวโอ้ย
อ๋อมันบั๊ก
เหลือตัวเดียวไม่ได้
ที่สอง
โจนานี่พาทีมคว้าบุ
Yeah, I'ma work through the struggle and hurt.
โอ้ยแล้วโดนยิงรถด้วยครับ
วันที่สองพันห้านะ โอ้โหวงอยู่กับนิกมาแต่ว่ายารีน่ากระเถิบหน่อยหนึ่งก็อยู่ในวงแล้วนะ
สิบเก้าวินะที่มาดูเบก
ไทยวอที่หนึ่งเกมนี้นะ
ต้องเซตไฟเยอะนะครับหรือว่า
ตัด skin head
ใช้อย่างอื่น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไหมปืนจรวดไหม ลากมาก่อน
อีว่าได้หนึ่งเกมนี้กูตัด skin head ให้เลย
ได้อีกไหมตรงนี้แล้วชาร์จเลยครับคาราเบล ไปแล้ว
ดักเลยปั๊บปักไอวอลหนึ่งลูกปั๊บเปิดบูการระเบิดโอ้โหแล้วโอ้โหเล่นฟรีสวยจัด
รอแล้วระเบิดสองลูก
โอ้โหเล่นแบบ
ก่อนครับนาฟิวกอขึ้นไปเล่นค้ำอยู่ครับถล่มหนึ่งสามกะรอไว้
บูการระเบิดนานมากเรียบร้อย
คาราเบลมาได้ครับเอาแล้วครับแบบนี้มีลุ้นแน่ๆ
การเอ็มเจ็ดเก้าการระเบิดคือโคตรคุ้มเลยนะ skill เนี้ย
ไปแล้วสต็อปมายิงคืนได้แล้วดิวยิงชัก
มีกองไฟด้วยเฮียแบบ
ไปกันต่อเก็บโมชิมาบอกขอเนียนๆก็ไม่ได้ครับจบที่สามไป
เล่นดีจัดเลย
ลากมาต่อเอียรีน่าเจอ
ไปบอลหน่อยไหมน้องลงไปน้องเอ้ยโอ้ยโอ้ยเต้อย่างคม
เอียรีน่าเหลือสี่คนอย่าบอกนะว่านิกมาพลาดครับแล้วกลายเป็นเอียรีน่าในเกม
โอ้เจอโปเตเต้เข้าไป
ไปนะครับ
เอลีน่ายิงเดว่าอยู่
ไล่เคาะมาผมทั้งเย
สับสับสับโอ้โหห้าว ขึ้น airdrop ยิง ขออนุญาตเปิดหูจ่องโน่อย่างเร็วแป๊บเดียวโคโน่ละลาย
ระเบิดปาไปสำหรับคาราเมลครับ
คาราเมลระเบิดหมดไอวอลหมด
เอาคอร์ด
ระเบิดหมดไอวอลหมดโอ้ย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 
โดนสอง
อุ้ยอุ้ยออเรดี้อุ้ยอุ้ยคาราเมล
กดต่อเนื่อง
สวนหน่อย สวนหน่อยขออนุญาตสวนสวนคาราเมลหน่อย โอ้โหบิวกอด คาราเมลคนเดียวคาราเมลคนเดียวเจาะอยู่คาราเมลว่าโอ้โห
โอ้โหต้นไม้ต้นเดียวฮะยื้ออยู่นานมากแต่ไม่ไหวจริง
โอ้โหมันมันจะมีระเบิดอีกหน่อยนะบอกเลยโมน่าจะเรียบร้อยนะดับแดดินนะบอกเลยหลังต้นไม้สามอ่ะ
ดันขึ้นไปมีแบบ
โค้ชฟินิกนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามแต้มครับ
เอาเยอะจ้า
แท็กออร่าไปสิบสี่แต้ม
โค้ชเนี่ยโค้ชหลายๆท่านเองจากทีมใหญ่ๆเนี่ยก็นั่งรับชมกับพวกเราด้วยนะ
ใช่
อ่าหลักๆจะมีทางของโค้ชอย่างพี่โคนันที่กำลังนั่งรับดูรับชมกับ watch party ด้วย
ครับผม
แต่ถ้าใครก็ไม่ไม่ถ้าใครสะดวกก็สามารถไปรับชมกับเขาได้หรือแม้กระทั่งก็มาดู เอส เอส ขอเคลียร์ทุกตี้เลย
เอลีน่าแชมป์นี่ฮาเลยนะ
ลากมา
เฮ้ยลาดดิลาดดิ
เนียนอยู่
ลาด
เนียนจัดเลยแล้วยิงแจมด้วยคนจากข้างบนนะ
เออไปครับไปให้สุดครับโดนยิงแจมครับแต่ว่าไม่ได้สัก
เฮ้ย
สัก elim ครับไม่เป็นไร
ตัดเขาออก
ตัดเขาไว้เออตัดไว้แล้ว
เฮ้ยแชมป์นะน่ะ
เฮ้ยเก็บ เอส เอส ได้เหรอกำลังจะหมดนะ
นั่นดิ
ชนะได้มาแล้วหนึ่ง elim ครับ ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
โอ้ยังไง
ไม่น่ารอดหรือเปล่าครับพันยาเหรอพันยาสู้หรือเปล่า
น่าจะครับ
โอ้แล้วเหลือเหลือเอสเอสหนึ่งคนครับ
เฮ้ยสองซา
เปิด แล้วตอนนี้ลากลงมาแล้วโดดลงมาแล้วชัดอัพชัดอัพลงมายืนหนึ่ง
เฮ้ย
ชัดอัพสะบัดก่อนเหลือสองเก็บให้หมดเอียรีน่าเก็บให้หมด
เฮ้ยแชมป์
ไปหนึ่งเอียรีน่าเหลือชัดอัพชัดอัพง้างง้างง้างยิงยังไม่ยิงอีกขอก่อน ยิงมายิงไปอีก
โอ้โหแชมป์เลย โอ้โหนิ่งจัด
standing ของจริงโอ้โหไม่ลงครับจากโอซาก้า double knock มา เค โอ จี กลับมาครับแต่ตอนนี้ทางด้านของดิกมาเองก็ เค เอ็ม ดี เอช ไปแต่ว่าแลกกับบิว โอ้โหยากเหลือเกิน
เฮ้ยเจ็ดเก้าเว้ย
double eliminate ครับเก็บเซมนายครับ comeback มาแล้วสำหรับทาง เค โอ จี แล้วเหลือสองทีมก็ต้องการเปิด Booyah แต่ว่าดิวไม่ให้ไม่ให้หรอกตรงนี้ตัด เจ แอล เอ ลงไปครับเอาเลยครับดิกบ้าต้องเปิด Booyah ครับสำหรับทีมที่เก็บมาเยอะด้วยแล้วโอซาก้าไม่ไหวจัดไปหนึ่งจบเกมครับ
คนเดียวแต่ต้นเกมอ่ะเป็นได้
จับมาสองเฉยเป็น
หมดแล้วครับ
สวยแล้วสวยแล้ว
ไปเยอะครับแล้วจังหวะต้องยื้อให้มันไม่ทันจริงนะเซมนายเซตบ้านมาดีเหมือนกันนะ
นิดเดียว
ดึงนานครับบวกกับพื้นที่ที่เรียกว่า
โอ้เปิดเขาดาวได้ก่อน
เลยดีมากครับส่วนอีกพื้นที่โดนบีบมาแล้วมันเป็นไฟบังคับที่ต้องเข้าทางเดียวฮะ โอ้ส่วนนิกมากก็มาดักเหลือดิวคนเดียวเอาไม่อยู่ครับ
เกือบสวยเนี่ยดูดิไอ้เหี้ยตัวฟ้าทั้งตัวเลย
ปิดเกมท้ายให้เลยครับ
ยิงสู้แล้วยิงไม่ไหวครับเก็บหนึ่งยังไม่ได้เลยครับคุณต้า
ยังไงโอ้ยโดนโอ้ยเองไม่ได้เคลียร์โอ้โหจำพวกกูไปก่อนโอ้โหได้ไปแล้วโฟกี้เลือดไม่มีหลอดขาวโอ้โหเรียบร้อยเลยหอยสั่งคนเดียว
คนเดียวครับ
โอ้โหมันรับยาก น่าจะรับยากอ่ะ
นี่ว่าบวกกันเดือดมากเลย
ด้วยพื้นที่นะครับ
เออด้วยพื้นที่แล้วดูมันโล่งขนาดนี้ดอนคายยิงออกไปก่อนครับขอดูพื้นที่ของ เอ็ม ดี เอช หน่อย เอ็ม ดี เอช ก็เป็นหนึ่งทีมที่ทำงานมาได้ดีเหมือนกัน
อี เอ น่าจะไม่ได้แล้วครับ
โอ้ย อี เอ ยังอยู่เลยอ่ะ
ทางด้านของนิวเคเก็บเบียรีนาไปจบอันดับสามตรงนี้แต่ว่าทีมแฟดยังอยู่นะครับทีมแฟด
โอ้ถ้า เอ เก็บ เอ็ม ดี เอช ได้ เอ ก็ลุ้นแชมป์นะเนี่ย
แล้วรอมาเล่นตรงนี้โด่งเบโอ ปาระเบิด
เอเก็บ เอ็ม ดี เอช ได้ลุ้นแชมป์เลย
ใส่หน้า เอ็ม ดี เอช แล้วออปชั่นเยอะเหลือเกินครับจำนวนคนเป็นหน้าทีมแฟดที่มากกว่าหรือว่าเป็นทีมแฟดที่พังอาจความบุญยาหรือเปล่านิวเคแล้วนิวเคกับดอนคายตรงนี้
โอ้ยมีไอ้วอลโอ้จังหวะช้างแม็กเรียบร้อย
ส่วนนั้นนิวเคขึ้นมาตรงนี้ด้านคลายไปยิงมาแล้ว
เฮ้ย เอ็ม ดี เอส เอาจัดเลยว่ะอยู่โลกาวด้วยอุ้ยคมเกิน
เลยครับจำนวนคนเยอะกว่า
อุ้ยยิงหัวเลยเหรอ
ไปได้ในเกมแรกครับ
โอ้โห
ตึงจัด
ต้องขออภัยเลยครับไม่ได้เนี่ยก็น่าจะได้ประมาณสิบหน่อยๆนะ ถ้าสิบหน่อยๆนี่ก็โอเคอยู่เหมือนกันนะผมบอกเลย เอาแล้วขอขอโอ้ ทีมแปดตรงนี้ ยังไงดีล่ะเพื่อน ยังไงดีล่ะเพื่อนแล้วโอ้ยโดนไล่โซนอยู่ครับทีมแฟด แปด elim ก็จริงครับแต่มีโอกาสในการจะโดนลื้ออยู่แล้วคนที่มาลื้อเขาไม่ใช่ใครครับ E Arena
อยากเล่นลายนี้ตลอดเลย
จัดเข้า
โอ้เล่นดีด้วย
หนึ่งน็อกและชัดอัพมาอีกหนึ่งครับได้ยามบินเข้าไปก่อนครับ
โอ้เล่นดีจัด
โอ้แล้ว ดึงตัวของบีโอกลับมาได้อยู่ครับเหลือเบนกับบัตตี้ตรงนี้ครับกำลังยิงช้อนยิงกดกันไปกับทางด้านของ E Arena อยู่แล้วบีโอไปเหยียบกับตัวเองเรียบร้อย
ข้าวไอ้สัส
นะครับผมกินข้าวป่าแล้วทีนี้
ครับผม
ไปเหยียบกับ
ระเบิดตรงนี้มาครับแล้วทางด้านไบโอเสียเข้าไปครับ แปด elim ที่เก็บมาอ่ะยังชุบกลับขึ้นมาได้
เกือบแล้วเหมือนกันแต่แท็กออเราตรงนี้เปิดการปะทะกับวีเกมมิ่งและยังไม่จบครับแต่โฟกี้เอาให้อยู่
ชุบมาสามคน
เหมือนจะเหลือคนเดียวเลยหรือเปล่าแล้วออกัสได้ตัวของบีโอเข้ามาอีกหนึ่งแล้วออกัสซ้ำไม่ได้แล้วบัดดี้ตรงนี้ครับไปยิงกับดีว่ามาด้วยเหมือนกันครับแล้วโปเตเต้ไปแจมดีว่ามาด้วยอีกหนึ่งแอคแท็กออเราโดนช้อนกลับมาเหมือนกันแล้วดีว่าสวนอีอารีนามาถึงสองครับเดบูตรงนี้ครับ ไปเอาวีเกมมิ่งมาอีกหนึ่งเหมือนกันแล้วพี่บอยเราโอ้ยิงช้อนมาอย่างนี้กลายเป็นว่าทีมแฟดที่
โอเอเคลียร์ได้แชมป์นะเนี่ย
ตายยังรอดอยู่ครับแต่ เค โอ จี คนสุดท้ายอย่างนี้ยิ้มเลยนะถ้าคุณยังปะทะกันอยู่อย่างนี้เนี่ย
โอ้โห เอมาจัด
หนึ่งทีแล้วไปแล้วทีมแฟดจบอันดับหกไปครับวันนี้มันไม่ใช่วันของผมจริงๆ
โอเอเอาเรื่องจัด
สุดท้ายท้ายสุด
ครับ
อี เอ โดนเจียนจะตายยังได้ไปต่อครับ
แชมป์เนี่ย
ได้ไหมแล้ว
โอ้โหชุบได้นะครับ
อย่างน้อย เค โอ จี ยังติด
ชุบได้ด้วยโอเวอร์
เค โอ จี แล้วคะแนน elim แต่คะแนน elim ยังน้อยไปจริงๆนะยังน้อยไปจริงกับการเล่นในแต่ละรอบนะครับ
แซงอีโวตนะเนี่ย
ว่าตัวของ เค โอ จี จะสามารถเก็บ
เฮ้ยพีเกมมิ่งยังเคลียร์ไม่หมดอีกเหรอเอ
เฮ้ยแต่วันนี้ผมมาอยู่
ไฟกันนานจัด
ไม่ไม่
เค โอ จี ยังเหลือ
ไม่ไม่
เออที่สอง
ผมจะไป อี เอ เนี่ยถ้าเจิมนะแต่แบบเอาใจช่วย
เค โอ จี ที่สองแล้วเนี่ย อี เอ แชมป์แล้ว
top four ถือว่าได้อยู่ตรงนี้นะครับผมเอาแล้ว top three แล้วไทยหมดเลยชัดเจนสัมภาษณ์แล้วทีมไหนเอ้า
แล้ว top two top two แบบที่เหลือคนเดียวแล้วยังไงตรงนี้ได้สัมภาษณ์ทีมไทยแน่ๆนะครับยังไงรอคุยกันได้เลยแล้วยังลากมาจบอันดับที่สองได้กับออสการ์แค่วินาทีเดียว กลับมาได้ก่อนที่เควิจะ
ใช่
เกินไปว่ะเฮ้ย
ออสการ์นะตอนแรกเห็น
เยี่ยไม่อย่างโหดไอ้เหี้ย
คว้า Booyah มาได้ครับสำหรับทางด้านของเอรีนา
จริงเลยอ่ะ
ในเกม
บอกให้ด้านเนี้ย
อารมณ์เดียวกับเซมนายนะ
ซื้อ อี เอ ซื้อ อี เอ แล้วเนี่ยซื้อตัวเดียวพอเลยซื้อจาวิทเต่งจบเลย
ซื้ออะไรนะ
แต่มาแล้ว
ให้ฟรียังเราคิดอีกไอ้จาวิท
ตรงนี้นะครับผม
แล้วดูจะชาร์จชาร์จบ้าน
จาวิทยกน้ำ
ชนบ้านข้างไปก่อนแต่ว่าโดนแฟดทักทายมาแล้วมิเตอร์ไฟเอาออกัสไปก่อนหายไปหนึ่งครับตรงนี้เป็นแล้วเป็นบัตตี้ขโมยคิวได้เพราะว่าช่วยกันยิงกันอยู่ตรงนั้นครับ เป็นทางหน้าของอีวอดีวายน็อกก่อนแต่ว่าเป็นทีมแฟดได้คะแนนคิวไปแล้วเป็นทีมที่สองทีมแฟดครับ
ใช่ครับ โอ้แล้วเบรน ปื๊ดซื้อ
เอาวงได้สามคนอยู่นะ
บัดดี้ด้วยตรงนี้นะครับผมบอกต้องตั้งรับโดยดีเลยครับ
ทีมไทยเหลือแค่ อี เอ อะไรใช่ปะ
โอบล้อมมาจากทุกทิศทุกทางแล้ว
เค จี จบอะไรเกมเนี้ย
ล่างจะมีสองทีม
เฮ้ยอีโวตเพิ่งเห็นนะอีโวตขวามือเพิ่งเห็นไปไหนมาวะ
เคเคจีจบอะไรพี่เอ็ก
ว่าน้อยไปนี่ฉันจะเล่าให้
เอเอเหรอเจ็ดเจ็ดแปดได้มั้งไม่ได้
โอ้โหแต่ทีมแฟดบอกว่าไม่ต้องเล่าแล้ว
สองหรือผมไม่แน่ใจ
ไม่ต้องเล่าเลยครับเพราะ
สิบสองเหรอใช่เหรอ
ยัดเข้าไปในป่าตรงนั้นลังหายสองเลยครับ อีอารีนา
ระเบิดคมจัดไอ้เหี้ย
ระเบิดที่มีให้ไปมากกว่าดาว
คนเดียวหรือลิมิคนเดียวแล้ว
โอ้ยมันยัดแม่นจัดแล้วจบสี่ไม่เป็นไร
เก่งแล้วหนู
อีริมล้นอ่ะ
ยี่สิบกว่าแต้มอ่ะทำงานเยอะกว่าที่หนึ่งอีกมั้งเนี่ย
ได้แค่หกอีริมอ่ะ
โอ้
ยี่สิบห้าแต้มเอ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สัมภาษณ์ตรงนี้ก็ตามนะครับแล้วเกมนี้ก็ชัดเจนว่าเราจะไม่
แซงอีโวสี่สิบกว่าเลยนะ
จบไปหมดทั้งสามทีม
แต่ว่าแข่งเยอะกว่าอีโวสองเกมแต่แซงอีโวสี่สิบกว่า วันนี้จบอะผมว่าเออยู่ที่หนึ่ง
อีกหนึ่งทีมคือทีมอะไรเอ่ย
อี เอ ใช่ไหมเนี่ย
แฟด อีโวส ดี วาย แล้วก็ดีว่า
ผมว่าจบวันนี้ เอ อยู่ที่หนึ่งยากมากนะอีโวได้แข่งสองเกมตามอยู่สี่สิบกว่าแต้มอ่ะ
ดีว่ากลายเป็นว่าแทรกเข้าวงไป
ถูกป่ะพี่เอ็ก
เกมหนึ่งสามสิบอ่ะใช่
ยากมากอ่ะ
อยู่กับทางด้านของอีโวครับ
ไม่มันมันมีทีมไฟป่าไฟด้วยเนี่ยมัน
ป้าง
ไม่แน่นอนอ่ะ
เปียงป้างไง
ทีมมันยังไฟแบบ
ไบรอันขออยู่เป็นเบ
โอเขาเอาเยอะ
ถ้าเป็นทีมที่แบบ
มาได้
ทุกทุกทีมไม่ไม่ได้ไฟกันอ่ะแล้วมันเกมมันตึงอ่ะ
เผลอๆก็เยอะเหมือนกัน
นั่นอ่ะ ยากอยู่นะ
ถ้าล้างสองตีนี้ได้
ก็มีโอกาสจะซิปอัพเหมือนกันครับ แต่ว่ามันยังไม่ perfect
จะได้แชมป์ไหมจะปลดล็อกแชมป์หรือเปล่า
เพราะว่าในวงก็มีอยู่เหมือนกันแล้วก็
ตอนนี้บอกว่าต้องการหนึ่งล้านบาท
แล้วทางหน้าของไบรอันแอบไปเรื่อยๆเคาะไปเรื่อยๆตัวเองมีบ้างก็จริงแต่จะไม่ต้องบ้านหลังนี้ครับแล้วจังหวะที่วิ่งเข้ามามัน
นี่ไง
ชนแล้วแล้วประชิดกันก่อนเลยครับ มีดีว่าจะจบสามไปก่อนครับ
นี่เขาจะเอาแชมป์กลับมาได้หรือเปล่าปลดล็อกได้ไหม
แบ่งกันไปคนละหนึ่งอีลิมครับแล้วทางหน้ามิเตอร์ไฟไปน้องดาวจากเพโซนมาทีมแฟดก็เหลือทางหน้าของเบโอกับไบรอันเหมือนกันครับหรือว่าจะเป็นทางหน้าอีวอดีวายที่ทำได้หรือเปล่าแล้วเหลือสามสามตรงนี้มาเจอละลายทางหน้าของไอซ์วอลมาก่อนครับตัวของทีมแฟดยังพยายามที่จะฝืนเล่นเข้าไปครับเป็นทางหน้าของเบโอที่ยัดเข้ามาอยู่ตรงนี้
โอ้ระเบิดโกด
แล้วระเบิดกดนี่ละลายบอกเลยไอวอล
มาวะ
แล้วก็ตั้งไว้ครับพี่ตาเดียว
มันดีวายนะ
บินล้อมออกมาแล้วซัดเข้าไปเคาะไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆในขณะที่
คอร์ดเนี่ยแม่ง
เพื่อนอีกหนึ่งคนเบโอไป
สำคัญเลยแบบนี้ไอ้เหี้ย
แล้วครับแล้วกลายเป็นว่าไปค้ำเล่นหนึ่งคนตอนนั้นแต่ข้างหลัง
ว่ามาจนได้ว่ะ
ไอวี่ไม่เคลียร์หลังอ้าว
เสือกดีวายด้วยอยู่ด้วยกัน
อ้าวเล่นอะไรเนี่ย เอาไปตีนิงมาเฉย
เอาไปก่อน
เอาหลังไม่เคลียร์เข้ากลางเฉยอ้าว
อ้าวโดนแล้วอย่างเงี้ยโดนหน้าโดนหลัง
อ้าว
อ้าวอยู่ในวงไม่ใช่หรอแล้วทำไมลำบากจังเลย
นี่มันเพื่อนกันนี่นะ
ดูได้ไปก่อนแล้วหนึ่งครับตอนนี้
ภาพจัดนี่เป็นดีจีนี่กูด่าตีห้า
เอาเอวิ่งมาจะรอเล่นกับออเรดี้
เนี่ยดูไว้นะทีจีกูดูอยู่ป่ะไอ้อ้วนดูป่ะเนี่ยถ้ามึงไม่เคลียร์หลังเนี่ยมึงจะโดนแบบเฮวี่เนี่ย
แล้วชามินามินาเอเอตรงนี้โอ้กลายเป็นทางด้านทอมไม่ทีที่ร่วงไป
หลังไม่เคลียร์เรียบร้อยดิรออะไรอ่ะ
กลายเป็นทางด้านของดิวช่วยกันยิงด้วยครับและกลายเป็นทางด้าน
โดนอีโวตกับนิกมาเซอร์เขาให้นะ
คนเดียวตรงนี้จะเป็นใครได้ไประหว่าง
สี่สี่สี่ต่อแปด
ฟินิกโจนาครับ
โอ้
อีโวตนิกมาร่วมแรงร่วมใจไอ้เหี้ย
ได้ไปสอง
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาเลยครับชัดเจนครับ
อี วี เอ็น จี เอ็กซ์
ที่ว่าท่านผู้ชม
อี วี เอ็น จี เอ็กซ์ ครับเมื่อกี้นี้
แล้วขอฟิลกอสสวนโมชิกลับมาเหมือนกันแล้วได้
มาสามสาม
ด้วยแต่ฟิลกอสโดนทางออปชั่นตรงนี้โจนาชาร์จอยู่
โไม่ปักไอ้วอลอ่ะ
ทำได้แค่ชาร์จเท่านั้นครับเป็นทางด้านฟิลกอสที่มีชาร์มาเตอร์เหมือนกันแล้วกดทางด้านโจนาตรงนี้ไปได้โมชิฟื้นขึ้นมาแล้วครับณตอนนี้จากฝีมือการชุบของทีมอีโวตแล้ววิ่งเข้ามาออเรดี้รอดักอยู่เก็บฟิลกอสไปได้ไปบริเวณไอวอลไปรู้ว่าอยู่ตรงนี้โคโน่กลางกั้นไว้ก่อนเลยออกไอวอลมาเป่าให้
เจ็ดคิว
โอฟินิกไม่ลง
เขาจะเอาที่หนึ่ง
อันดับหนึ่งได้เหมือนเดิม
เขาจะเอาที่หนึ่งแซงนิกมาว่ะเฮ้ยแซง อี เอ ว่ะ
เขารู้แล้วบนหัวเขามีครับจะเปิดศึกใครก่อน
มา มา
นิกมาเข้ามาในวงนิกมาเหมือนจะฉีกมาอีกด้านหนึ่งแต่นี่แหละครับผม ไม่ได้เช็คหลังครับ
แล้วทำแสบครับเซนนายไฮด้าแล้วคนที่ได้คะแนนไปเป็นบินซูด้วยครับ มากาเล็กซี่ไม่ได้อะไรจากการเล่นกับเซมนายเลยครับแล้ววานทานก็มาขโมยอีลิมตรงนี้จากตู่ยูฟินิกไปอีกแล้วเข้ามาชนตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรขอแก้แค้นออเรดี้ไปเก็บทางด้านบินซูมาแล้วเป็นมากาเล็กซี่จบสาไปครับวิเจมทะยานมาได้แล้วแปดอีลิมนี้ไม่ใช่น้อยๆก็คูปาระเบิดเข้ามาใส่ครับเป็นทางด้านของวานทานกับบอยเทสองพี่น้องตรงนี้หายไปก่อนแล้วเกลี้ยงเลยในพริบตาเดียวยูฟินิก คว้า Booyah ได้แล้วแล้วแน่นอนครับแซงเกียริน่าได้แน่นอนด้วยพันธสัญญาของเขา
สองแชมป์ได้ว่า
เหมือนมันเหมือนเหมือนมันดีใจไอ้นี่เดี๋ยวไว้น่ะเหมือนมันดีแบบทีมงานแบบว่าบอกให้ดีใจอ่ะดูมันดีใจเหมือนไม่ตั้งใจอ่ะดูดูโจ้ ดูดูดูโจ้ดีใจโจ้
แต่ว่า